เอาซิมมึงดูคุณแม่ เป็นยังไง เป็นยังไง
สมอำลำดีดี
โอ้ย เนื้อเสือมือนี่ คืองามคักแท้
ย่างแล้วพอเนาะ
หัวที่แม่ทำนองกันตัวย่างเสือจูแจวขมๆนี่
จ้า มักเสือก่อนจ้า
เครื่องปรุงเขาก็ปรุงเรียบร้อยแล้วก็แม่เนาะ
จ้า
ไปอยากหูสูตรก็มาคุยกันหลังไมค์แล้วก็แม่เนาะ
<laughs>
<laughs> เอาเสือใส่ก็แม่ ไว้จัก30 นาทีย่างแซ่บๆบัดนี้
จ้า มีเนื้อย่างก็ต้องมีแจ่วขมจ้า
ว้าวแจ่วขมของเฮา ไปใส่ถุงก็แม่ใส่ถุง
จ้า
กับเนื้อเสือที่เฮาหมักไว้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
มันก็มาย่าง
พร้อมที่สิย่างแล้วจ้า
แจ่วขมเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วหมักมาจากร้านไปเลยนี่
จ้า
ว้าวเนื้อย่างก็เรียบร้อยแล้วปะ คุณแม่
หั่นสตัวป่ะนี่
แม่นหาหม่องอยู่หม่องกินแต่บัดนี้
จ้า <laughs> โอ้ มันห่อนเนาะ หอม
เฟืองแล้วมือนี่แกงเห็ดเฟือง
จ้า แกงเห็ดเฟืองแซ่บ
ย่างเนื้อเนาะ
ๆจ้า
เอา เจียวขมๆซะละ กินอาหารบ้านทุ่งเฮา
กำลังงาม
เห็ดก็ได้มาเรียบร้อย โอ้เพิ่นสิกะว่าสิแกงเห็ดได้เนาะ
แกงเห็ดมันต้องมียอดบักขามอ่อน
นี่แม่คุณแม่
ฮะ
โอ้ผักมีพี่หญ้า
ผักอีตู้ก็เก็บสดๆ
นี่แหละครับข้างบ้านข้างสวนเนี่ยละแม่นเบิดล่ะนี่ มันได้ ตรงที่คือความสดนี่แหละครับผม
ตัดสดๆไปใส่แกงสิหอมหอม
แม่นอ่ะ ผักอีตอกอีตูหา มะกอกมะเขือก็หลายครับผม กินว่าไว้ดอกแค่กินนี่ อ่ะ ยังเตรียมไปล้างป่ะเนี่ย
จ้ะ
โอ้โห
ตัดขามออกกัน เห็ดกระย่างแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า
ไปแกงคุณแม่
จ้ะ โอ้เส้นน้ำน้อยๆ
น้ำเดือดแล้ว
ก่อน
เอาเฮ็ดใส่เลยบ่คุณแม่
เห็ดใส่เลยจ้ะ
โอ้เอาเป็นดอกเป็นดอกเลยตัวนี้
นั่นละ มันยังค่อยเหี่ยม จังค่อยเต็มปากดี
ปลา
น้ำน้อยๆแต่ว่าน้ำมันสิออกจากเห็ดเพราะว่าเห็ดมันบานจ้ะ
หอมเด้อเนาะ
อือฮึ
หอมเนาะ
จ้ะ
ขนาดถือความร้อนแค่นี้ก็หอมกลิ่นหอมขึ้นเลย
หอม พริกตู สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
<laughs> วันนี้แกงเห็ดกันแล้วแล้ว ย่างเนื้อเสือกันแล้วแล
มื้อนี้ มาหาเห็ดฟางครับผม
้ว จ้า
มากินแกงเห็ด
อืม
แซ
คันปล่อย่ไว้มือสองมือมันก็บานก่อน
บๆ แม่น
แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า
หลานชายส่งข่าวไป
<laughs>
ข่าวด่วนทาง
ข่าวด่วน <laughs> ซิมแจ่วขมกัน
LINE ไป บอกว่ามีเห็ดบานเพิ่นว่า
อืม สุดยอดเลย
พี่น้องแฮ่งมักเห็ดอยู่แล้ว นึก ชิมเบิ่งเห็ดเฟืองดู บ่ได้กินโดนเลยอีหลีเด้เห็ดเฟืองแบบธรรมชาติน่ะ
แซ่บ เป็นจั่งใด
หอมเนาะ
เห็ดธรรมชาติ
อืม
มันสิแซ่บกว่าได้รสชาติกว่า
อืม
โอ้
เบิ่งซี่โครงย่างพร้อม
ซ้ำ
เนื้อย่างก็มีเอ้า
อืม โอ้ แจ่วขมกับอัน บักเขือก็เข้ากันดีดี <laughs>
มาบ้านสวนแม่แม่อยากมากินผักแซ่บๆกินของสดๆ
ถ้ามากินข้าวปลาจนอ้วนแล้ว <laughs> นายฮ้อย
กินแล้วนอน
เสือจ้ำแจ่วนี่นะ
โอ้เห็ดคุณแม่ใส่เป็นดอกเลยนะ
ให้แล้วมันแซ่บ
โดยที่บ่ตัดโตเลยบ่ตัดครึ่งเลย
อืม <laughs>
หวาน หวานมาก
โดนๆได้กินแซ่บแซ่บ ซดน้ำ ส้มๆอุ้ยห่วย <laughs> พอรอให้น้ำลายแตก <laughs>
มันเป็นเห็ดเฟืองแบบธรรมชาติไหม มันก็เลย แซ่บอีกแบบนึง หอมธรรมชาติ
ตลาดมันสิบ่หวานสิเด้อพ่อ
เห็นเขาเพาะเอา
อืม อืม
เขาว่าเนี่ยเห็ดมันสิหอมหรือบ่หอมมันอยู่ที่วัสดุ
บ่
วัสดุที่มันเป็นธรรมชาติมันก็แซ่บ บ่สังเกตว่าเห็ดป่ากับเห็ดนั่นมันเป็นคือแตกต่างกัน
พวกเขาเจ้ามักไปเก็บเห็ดป่ามาแกงเนาะ
นี่พริกเลย
ได้ดอกสองดอกแกง
เสือ
แซ่บ นี่ล่ะ <laughs> สดคำแรกมีแห้งยาวอยู่เลยเนาะ <laughs>
กินแบบนี้มันได้อรรถรสไง
คือจั่งมาลัยเส้นไหลเอ็นนี่ <laughs> ปานกินยาแก้ปวด <laughs>
เข้มรูบด
อืม
ผมอย่างมา
เดี๋ยวน้องก็กินเนี่ยมันหายากอยู่แล้ว อืม แกงเป็นดอกเลย <laughs>
จริงแล้วเห็ดเฟืองมันก็
ขนาดมันบานยังบานยังหวานเนี่ยค่ะ ผักติ้วก็ได้ ผักสมมงก็ได้
มื้อนี้เห็ดเฟืองก็บ่ค่อยเห็นเดะ ส่วนมากมีแต่เห็ดนางฟ้า
แม่น
นำตลาด
นางฟ้ามันปลูกง่าย ผลผลิตมันหลาย
ปลูกใส่ถุง
จ้ะ อันนี้อาทิตย์นี้เก็บ3 มื้อแล้ว อาทิตย์นี้เก็บ3 มื้อแล้ว เห็ดป่านี่ <laughs>
โอ้แต่กี้ก็บ่รู้เนาะ
ลืมกินเสือย่าง ได้ซดแกงเห็ด
จริงแล้วจักมันเข้ากันหม้องใดแกงเห็ดกับเสือย่าง
<laughs> เอามากันไว้
กินกับข้าว อั่น อย่างสองอย่าง เอามากันว่าย้านบ่ให้เจอเห็ด
<laughs>
<laughs>
บางมื้อก็ได้ส้มมา <laughs>
เออว่าแล้วก็ อั่น พวก เฟืองนี่เราเอามาไว้ก็ดีเนาะ เอามาไว้แล้วเราก็
เกี่ยวข้าวอยู่ข้างหน้านี่จ้ะ
อืม เสร็จแล้วเรา
ป่าข้าวก็อยู่ใกล้ๆนี่
ก็เอาเชื้อเห็ดฟางมาใส่คันมันมีอยู่แล้วเราก็เอาเฟืองถมซื่อ
แม่น เป็นบ่สองมือ
อืม
ถมไว้สองมือ <coughs> โอ้ แซ่บคัก
แหมแกงเห็ดจั่งใดแกงใส่เบิดต้นวะ
เอ้ามันจั่งค่อยแซ่บตั่ว
ว่า
<laughs>
เนี่ย
นั่นล่ะ ซั้นตั่ว คุยกันซั้น เดี๋ยวนายฮ้อยคุยเป็นตาแซ่บ เดี๋ยวน้องคุยก่อน โอ้ กลืนลงบัดใดก็มีแรง <coughs> ฝนตกใส่มื้อใดก็ขึ้นมื้อนั้น เห็ด นี่ล่ะ สวรรค์หย่อนๆ <laughs> สวรรค์บ้านนา อยากหยังก็พอได้อยู่ได้กิน โอ้แซ่บ บ่อยากวางช้อน <laughs>
กินแต่เนื้อกินแต่ไข่แล้วก็มาเจอแบบนี้ก็มาแซ่บอีกแบบนึง
แซ่บคัก <laughs>
โอ้โห กูรู้เลย
อยู่ง่ายกินง่ายส่ำนี้ก็แล้วคาบแล้วเด้จ้ะ สองตายาย <laughs> อุปกรณ์ก็เตรียมไว้ อยู่กระท่อมน้อยนี่ล่ะบางทีหลานก็ไปเฮ็ดงาน ก็บ่ได้ยาก
รู้สึกว่าอิ่มแล้วแม่เอ้ย ถือว่า
อิ่มแล้วกินแต่ดอกเห็ดดอกใหญ่ๆ
เหลือจะค่ำกัน จุ อีกจะ อีกหลอกัน อื้อหือ
ไปสดอีกก่อน <laughs> มันแซ่บ <laughs> บ่อิ่มง่ายดอกมื้อนี้
ว่างมากินต่อ ไปทางยาตก ขุดดินขุดดอนกันค่อยมากินต่ออีก ให้มันบกกันหน่อยก่อน
แซ่บคัก มื้อนี้อาหารสุดยอด สุดยอดชาวนาสองเฒ่า
สุดยอดทุกมื้อนะครับผม
แม่น
เอาละครับผม
พาอยู่พากินแบบ
แซ่บๆง่ายๆง่ายๆ
บ้านๆเฮานี่จ้ะ จ้ะ
เอาความสะดวกสบายของเจ้าของเป็นหลัก
กินแบบธรรมชาติธรรมชาติ <laughs>
แล้วก็ หากินแบบธรรมชาติหากินอิงกับธรรมชาติ
ค่ะ
หากินกับสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุด
แม่น
มันถึงจะบ่เดือดร้อนครับผม
จ้ะ
มีความสุขกับชีวิต
จ้ะ
ยิ่งขวนขวายยิ่งเมื่อยยิ่งล้า ยิ่งอยาก ความอยากกับความหิวมันบ่คือกันนะครับผมความหิวเรากินเราสิแซ่บ ความอยากนี่แม่นอิ่มแล้วก็ยังอยากอยู่ครับผม สิกินไปเรื่อยๆครับดังนั้นชีวิต กินง่ายอยู่ง่าย ชีวิตก็จะมีความสุขเองครับผม สำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีมีแรงกันทุกคนเด้อสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะสวัสดีจ้า